ลบหลู่ปากดีพาเจอผี เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ มันเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว มันเป็นประสบการณ์สยองขวัญของคุณน้ำ คุณน้ำเธอเล่าว่า ตอนนั้นเราเรียนอยู่ม.5 ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง มันเป็นโรงเรียนประจำอำเภอที่มีนักเรียน 2,000 กว่าคน เราเป็นเด็กที่ชอบงานกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนมาก มีงานอะไรมาเราก็รับจบหมดทุกงาน เหมือนอย่างตอนนั้น ที่โรงเรียนจะมีงานแสดงอะไรสักอย่างเราก็จำไม่ได้นัก รู้แต่ว่ามันต้องมานอนที่โรงเรียนเพื่อที่จะซ้อมใหญ่ในคืนก่อนทำการแสดง ซึ่งก็มีเพื่อนๆในห้องเดียวกันหลายคนที่มาทำการแสดงด้วยกัน มันก็เลยค่อนข้างที่จะสนุกสนานมากๆ คืนนั้นกว่าจะพากันเลิกซ้อมใหญ่ได้ก็4 ทุ่มนู่นเลย คุณครูก็ปล่อยให้ไปอาบน้ำ เพราะแต่ละคนก็เหงื่อไหลไคลย้อย ต้องใช้พลังงานเยอะมากๆ เรากับเพื่อนๆก็พากันเอาผ้าเช็ดตัวเอาชุดไปเปลี่ยน เราเป็นพวกที่ชอบอาบน้ำคนสุดท้าย เพราะไม่ชอบคนเยอะเท่าไหร่ ไม่อยากให้คนอื่นต้องมารอ ถ้าได้อาบคนสุดท้าย เราจะได้อาบน้ำแบบสบาย ไม่ต้องรีบอะไร เหลือเป็นชุดสุดท้ายอยู่แล้ว ซึ่งเราก็จะมีเพื่อนที่เป็นแบบเดียวกันอยู่ 3-4 คน ดังนั้นเราจึงไม่ค่อยที่จะต้องกลัวอะไรมากมาย ในระหว่างที่อาบน้ำอย่างสดชื่นอยู่นั้น เพื่อนที่อาบน้ำอยู่ห้องข้างๆเหมือนก็เรียกอยู่บ่อยๆ ไม่รู้ว่ามันกลัวอะไรนักหนา เราก็อาบน้ำไปอย่างสบายอารมณ์ เพื่อจะพากันอาบเสร็จใส่ชุดอะไรเรียบร้อยก็เกือบ5 ทุ่มนู่นเลย พอเปิดประตูออกมาจากห้องน้ำเพื่อนมันก็พากันเสร็จพอดีเหมือนกัน บรรยากาศภายในโรงเรียนที่ไม่มีคนนี่ มันก็เงียบเหงาวังเวงน่ากลัวใช้ได้เลย เรามันเป็นพวกปากปีจอพูดอะไรไม่ค่อยจะคิดเท่าไหร่นัก ตอนที่เดินออกมาจากห้องน้ำก็เลยพูดกับเพื่อนๆออกไปว่า ฉันได้ยินมาว่าโรงเรียนของเรานั้นมีผีด้วยพวกแกเคยได้ยินบ้างหรือเปล่า แป้งเพื่อนสนิทของเรา มันก็มือขึ้นมาตีปากของเราก่อนที่จะบอกว่า ดึกๆแบบนี้อย่าพูดถึงเรื่องผีสิมันไม่ดี ยิ่งพวกเราอยู่กันแค่4 คนไม่กลัวหรือไง ว่าเขาจะออกมาให้ได้เห็น เพื่อน2 คนที่เหลือพวกมันก็พากันพูดขึ้นมาบ้างว่า ใช่ใช่ฉันก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะว่าโรงเรียนของเรานั้นผีดุจะตาย แต่ยังไม่เล่าดีกว่า รอให้ถึงพรุ่งนี้เช้าก่อนมันไม่ดีเขาอาจจะออกมาหยอกเราก็ได้ มันจะยุ่งเอายังไม่พร้อมที่จะได้เจอผี เพื่อนมันพูดแค่นั้นแล้วก็ทำท่าเหมือนกลัวผีขึ้นมา อย่างกับพวกปอดแหก แถมยังพากันเดินเร็วหนีเรากว่าเดิมเสียอีก มันก็เลยทำให้เราอดที่จะขำพวกมันไม่ได้ที่มีท่าทางหวาดกลัวอะไรขนาดนั้น ก็เลยพูดออกไปอย่างดัง ใครที่คิดว่าตัวเองแน่คืนนี้ก็ออกมาหาหน่อยนะอยากจะเจอไม่รู้ว่าจะมีจริงหรือเปล่าอยากรู้ว่าผีมันเป็นตัวยังไง เพื่อนทั้งสามคนที่เดินอยู่ข้างหน้า ถึงกับพากันหยุดกึกหันมามองเราเป็นตาเดียวก่อนที่จะพูดออกมา อีน้ำทำไมมึงปากหมาแบบนั้นล่ะไปพูดท้าทายเขาทำไม เดี๋ยวเถอะมึงก็ให้ได้เจอคนเดียวไปเลยนะพวกข้าไม่เกี่ยวไม่ขอยุ่งด้วย เมื่อได้เห็นอาการของเพื่อนกลัวสักขนาดนั้น มันก็ยิ่งทำให้เราหัวเราะเข้าไปใหญ่ อีพวกปอดแหกกลัวผีไม่เข้าท่า ผีมันไม่มีจริงหรอกเว้ยไม่งั้นป่านนี้ ผีมันก็ต้องล้นโลกไปแล้วสิ คนตายกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน แค่วันเดียวก็ตายกันเป็นร้อยๆคนแล้ว เราก็ได้แต่พูดบ่นให้เพื่อนๆไป พร้อมกับเดินตามหลังพวกมัน ซึ่งเอาตามตรงตอนนั้น เราเองก็รู้สึกเสียวสันหลังเหมือนกัน เพราะหันมองไปทางไหนก็ค่อนข้างที่จะมืด ไม่ค่อยที่จะมีแสงไฟเท่าไหร่นัก แล้วยิ่งมันไม่มีคนอีก ห้องที่พวกเราได้นอนนั้นมันจะต้องเดินผ่านห้องต่างๆของโรงเรียน ซึ่งมันจะมีอยู่ห้องหนึ่งที่เป็นกระจกสีชามืดๆหน่อยเพราะไม่ได้เปิดไฟ เพื่อนทั้งสามคนนั้นพวกมันก็พากันเดินแบบไม่รอเราด้วยซ้ำ เราก็มัวแต่ทำหยิ่งไม่กลัว ก็เลยเดินตามหลังพวกมันช้าหน่อย ตอนที่เดินผ่านห้องกระจกนั้น หางตาของเรากลับมองไปเห็นอะไรบางอย่าง เหมือนมีคนมายืนมองเราอยู่ก็เลยตกใจจนแทบช็อก แต่พอหันหน้ากลับไปดูเต็มๆตา มันก็เป็นป้ายรูปคนยืนอยู่ในนั้น ป้ายมันเป็นสีขาวๆก็เลยทำให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจน เราก็ตกใจหมดนึกว่าคนจริงๆ จนรู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมา จนต้องรีบวิ่งไปหาเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าครูต้องการอะไรถึงได้เอาป้ายรูปคนมาตั้งเอาไว้แบบนั้น เมื่อเพื่อนทั้งสามคนมันเห็นว่าเราวิ่งไปหา พวกมันก็พากันถามขึ้นมา เป็นอะไรของแกวะถึงได้วิ่งมาแบบนี้ อย่าบอกนะว่าตกใจป้ายรูปคนนั่นในห้อง เมื่อเพื่อนมันเดาถูกเป่งสักขนาดนั้น เราก็ถึงกับพูดไม่ออกเลย เพื่อนมารู้ได้ยังไงว่าเราตกใจป้ายรูปคนในห้องนั้นจริงๆ ก่อนที่จะพากันเดินขึ้นไปบนอาคาร ซึ่งเพื่อนๆพากันนอนหลับไปแล้วก็มี คืนนั้นพวกเราสี่คนก็นอนติดกันตามปกติ ที่เคยได้มานอนในโรงเรียน เราไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเหมือนอย่างเพื่อนๆคนอื่นๆ เพราะไม่ได้สนใจอะไรแบบนี้อยู่แล้ว วันพระใหญ่ที่เป็นวันหยุด ไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชา เราก็ไม่เคยได้ไปทำบุญที่วัดสักครั้งเดียว แต่ถ้าเป็นกลางคืนเวียนเทียนรอบโบสถ์ก็อาจจะมีไปบ้างเวลาที่เพื่อนๆพากันมาชวน ไม่ใช่อะไรหรอกเพื่อนมันบอกว่ามีผู้ชายมาเวียนเทียนด้วย เราก็เลยยอมที่จะไปกับพวกมันเพราะอยากที่จะได้ใกล้ชิดกับผู้ชายนั่นเอง คืนนั้นเราก็นอนหลับไปอย่างง่ายดายเพราะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนั่นเอง ไหนจะเรียนหนังสือที่มีวิชาพละอีก ไหนจะต้องมาซ้อมการแสดงจน4 ทุ่ม จนหลับไปก่อนเพื่อนๆด้วยซ้ำ พรุ่งนี้ต้องตื่นขึ้นมาแต่เช้าต้องไปแต่งหน้าทำผม ตอนที่เราสลึมสลือกำลังจะหลับ หูเกือบได้ยินเสียงใครมาร้องใส่ข้างหูว่า กูรอเจอมึงอยู่นะเตรียมตัวให้ดีๆเราไม่มั่นใจว่าตัวเองนั้นได้ยินจริงๆหรือมันเป็นแค่ความฝันที่คิดไปเอง ด้วยอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นสบายของค่ำคืน มันก็เลยทำให้เราหลับลึก จนประมาณตี 3ท้องของเรามันดันทะลึ่งปวดขึ้นมา อยากจะไปเข้าห้องน้ำอย่างเร็วที่สุด สงสัยว่าเมื่อตอนเที่ยงนั้นคงจะกินอะไรผิดสำแดงมาแน่ เราก็เลยรีบปลุกเพื่อนๆทั้ง3คนว่า พาคุณลงไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิปวดขี้ แต่เพื่อนๆแต่ละคน พวกมันก็พากันหลับดีซะเหลือเกิน ข้าศึกในท้องของเรามันก็จะออกมาข้างนอกเสียให้ได้ จนไม่สามารถที่จะรอให้เพื่อนๆตื่นขึ้นมาได้อีก มันก็เลยทำให้เราต้องจำเป็นลงไปเข้าห้องน้ำคนเดียว ทำไงได้ล่ะถ้าไม่ไปมันก็คงต้องเลี่ยราดอยู่ในห้องให้คนอื่นได้พากันหัวเราะย้อนแน่ สาวสวยอย่างเราจะมาทำอะไรขายขี้หน้าแบบนี้ไม่ได้ ถ้ารู้ไปถึงผู้ชายที่ตัวเองแอบปลื้มอยู่นั้นจะทำยังไง คงไม่มีหน้าไปเจอเขาแน่นอน ขาไปตอนที่เดินลงไปเข้าห้องน้ำนั้น ตอนที่มีข้าศึกอยู่เต็มท้อง ความกลัวในใจมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกเพราะอยากจะไปถึงห้องน้ำให้เร็วที่สุด เราตัดสินใจพูดบอกเพื่อนๆไปว่า กูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเว้ยพวกมึงอย่าลืมมาเป็นเพื่อนกูละกูไม่กล้าขึ้นมานะ เพื่อนๆมันก็พากันอือ เราก็รีบวิ่งลงบันไดเดินไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ข้างล่างด้านข้างของอาคารอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะต้องเดินผ่านห้องกระจกที่มีป้ายรูปคนนั่นยืนอยู่ แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรมันมาก เพราะถ้าไปเผลอดูตัวเองก็อาจจะตกใจกลัวได้ ด้วยความเร่งรีบข้าศึกโจมตีอย่างหนักจนแทบจะต้านเอาไว้ไม่ได้แล้ว พอไปถึงห้องน้ำห้องแรกเราก็ได้เปิดประตูเข้าไปนั่งทำธุระของตัวเองไป อาจจะมีเสียงบ้างแต่ก็คิดว่าไม่มีคนอยู่ในห้องน้ำหรอกไม่ต้องอาย จนพอข้าศึกเริ่มที่จะหมดออกจากตัว ความกลัวต่างๆมันก็เริ่มถาโถมเข้ามาในจิตใจ นี่เป็นครั้งแรกของเราเลยที่ได้มาเข้าห้องน้ำคนเดียวตอนตี 3แบบนี้ แถมยังไม่ใช่ที่บ้านของตัวเองอีกด้วย เจ้าท้องมันก็เหมือนจะแกล้งกันเหลือเกินทำไมถึงได้มาปวดท้องในตอนนี้ก็ไม่รู้ จนกระทั่งทำธุระเสร็จเรียบร้อย ในระหว่างที่เราใส่กางเกงกำลังจะเปิดประตูห้องน้ำออกมา จู่ๆมันก็มีเสียงคนมาเคาะประตูห้องน้ำดังขึ้นพร้อมกับมีเสียงหัวเราะคิกคักคิกคักสนุกสนาน เหมือนว่ากำลังพอใจที่กำลังได้เคาะประตูแกล้งเรา ในใจตอนนั้นก็คิดว่า มันต้องเป็นเพื่อน3ตัวนั่นลงมาแน่นอน ก็เลยมาเคาะประตูแกล้งแบบนี้ เห็นว่าเราไม่กลัวผีก็เลยอยากจะแกล้งอะไรแบบนั้นหรือเปล่า เราเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้เล่นมากๆแต่ประสาสาวที่ขี้ดื้อไม่ยอมคน ก็เลยเคาะประตูกลับไป ด้วยความสนุกแกล้งพวกมันคืน แต่คราวนี้เสียงเคาะประตูนั้น มันไม่ได้ดังที่ห้องของเราเพียงห้องเดียวนะสิ มันกลับมีเสียงเคาะประตูห้องที่อยู่ข้างๆกันไป ดังขึ้นมาพร้อมกับเสียงหัวเราะอีกตามเคย คงจะสนุกสนานกันมากสินะที่ได้แกล้งเรา แต่เราก็สงสัยว่าทำไมพวกมันไม่พากันเข้าห้องน้ำหรือไงไม่ปวดฉี่หรอ ก็เลยพูดออกไปอย่างดังว่า พวกมึงมาเคาะประตูห้องน้ำเล่นอยู่นั่นแหละไม่ฉี่หรือไง กูเสร็จแล้วไปก่อนไม่รอนะเว้ย พอเราพูดออกไปแบบนั้น กลับได้ยินเสียงปิดประตูดังปังไล่กัน3ห้อง ได้ยินเสียงเปิดน้ำอย่างดัง จนคิดว่าเจ้าพวกนี้มันเล่นอะไรกันถึงได้เปิดน้ำขนาดนี้ เราก็เลยเปิดประตูห้องน้ำของตัวเองออกไป กะว่าจะไปยืนรอเพื่อนอยู่หน้าห้องน้ำดีกว่า แต่พอเปิดประตูออกมา มันกลับมีลมพัดมาปะทะเราวูบหนึ่ง พอหันไปมองห้องน้ำที่อยู่ทางซ้ายมือของตัวเอง ประตูห้องน้ำมันกลับถูกเปิดอยู่ทุกห้อง แล้วเสียงปิดประตูดังปังเมื่อกี้มันคือเสียงอะไร แต่ว่าเสียงเปิดน้ำนั้นมันก็ยังดังอยู่ทุกห้อง มันก็เลยทำให้เราสงสัยว่าอีเพื่อนพวกนี้มันยังแกล้งไม่เลิกหรือไงไม่อยากจะขึ้นไปนอนต่อแล้วหรอ ก็เลยพูดออกไปเยียบว่า ปะขึ้นไปนอนกันเถอะเลิกเรียนได้แล้ว แต่มันกลับไม่มีเสียงตอบกลับมาใดๆ นอกจากเสียงหัวเราะเล็กๆแหลมๆคล้ายกับเสียงเด็ก จนคิดว่าเด็กที่ไหนมาหัวเราะแบบนี้ มันต้องเป็นเสียงผู้หญิงหัวเราะสิถึงจะถูก แม้ว่าตอนนั้นเราจะรู้สึกกลัวๆแต่ก็คิดว่าเพื่อนๆมันอาจจะแกล้งอยู่ก็ได้ ก็เลยตัดสินใจที่จะเดินไปดูห้องน้ำที่ได้ยินเสียงเปิดน้ำทิ้งอยู่ ซึ่งห้องแรกนั้นมันก็ว่างเปล่าไม่มีใคร เราก็เลยเอื้อมมือไปปิดน้ำ ตอนนั้นเรารู้สึกขนลุกไปหมดทางตัวเสียวสันหลังอีกด้วย แต่ก็ยังตัดสินใจที่จะเดินไปดูห้องถัดไป เพราะคิดว่าอย่างน้อยๆก็จะได้ช่วยปิดน้ำไม่งั้นโรงเรียนได้เจ๊งแน่ถ้าเปิดทิ้งเอาไว้แบบนี้ พอเดินเข้าไปห้องที่สอง มันก็ยังคงว่างเปล่าอยู่ดีไม่มีใคร อีเจก็คิดว่าเพื่อนทั้งสามตัวมันต้องไปอยู่ห้องสุดท้ายด้วยกันหมดแน่ เราก็เลยเดินไล่ปิดจนมาถึงห้องสุดท้ายที่อยู่ในสุด ในเจตอนนั้นก็ลุ้นอยู่ว่าถ้าเปิดออกมาไม่เจอเพื่อนทั้งสามล่ะจะทำยังไง แต่มาถึงขนาดนี้แล้วเป็นไงเป็นกัน ผีมันไม่มีอยู่จริงหรอก พอเปิดห้องน้ำห้องสุดท้ายเข้าไป มันก็ยังว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ดีแล้วใครล่ะมาแกล้งเปิดน้ำทิ้งเอาไว้แบบนี้ แล้วเสียงปิดประตูดังปังนั่นล่ะใครเป็นคนทำ พอออกมาก็เห็นว่าประตูห้องมันถูกเปิดอยู่ทุกห้องแบบนี้มันยังไงกันแน่ เราไม่ใช่ผู้หญิงที่ร้องไห้ขี้มูกโป่งง่ายๆ ก็เลยเก็บอาการกลัวเอาไว้ เพื่อนมันอาจจะรออยู่ข้างนอกก็ได้ ด้วยที่ห้องน้ำหญิงนั้นมันปิดทึบไม่ได้เปิดโล่งมันอย่างห้องน้ำผู้ชาย เลยไม่ได้เห็นข้างนอกว่ามันเป็นยังไง เราเดินออกมาจากห้องน้ำห้องสุดท้าย ผ่านห้องที่4ที่3อย่างช้าๆความเงียบของค่ำคืนที่ไม่มีแม้แต่เสียงแมลง มันก็เลยทำให้เราได้ยินเสียงหายใจของตัวเองได้ยินเสียงฝีเท้าอย่างชัดเจน ยิ่งหัวใจที่มีความตื่นเต้นแบบนี้ มันก็ยิ่งดังตึกตักตึกตักอย่างกับเสียงกลองเพล เรากำลังจะก้าวขาออกไปจากหน้าประตูห้องน้ำ อยู่ๆไฟห้องน้ำมันก็กระพริบกระพริบ ก่อนที่จะดับพรึบลง ด้วยความตกใจเราก็เลยเผลอร้องกรีดขึ้นมาอย่างสุดเสียง หูกลับได้ยินเสียงคนหัวเราะดังขึ้นมายังกระเพาะอกพอใจที่ได้แกล้ง ใครกันนะที่มาแกล้งแบบนี้ จะว่าเป็นเพื่อนทั้งสามของตัวเอง มันก็ไม่น่าจะใช่ ดึกขนาดนี้แล้วพวกมันจะมีกระจิตกระใจมาแกล้งกันแบบนี้ด้วยหรอ ทั้งๆที่ปกตินั้นพวกมันก็ไม่เคยแกล้งอะไรอยู่แล้ว เรากำลังจะก้าวขาเดินออกไปจากห้องน้ำแต่ไฟมันกลับสว่างพรึบขึ้นมา แต่ภาพที่เราได้เห็นอยู่ตรงหน้านั้นมันก็ทำให้เราถึงกับสติแตก แหกปากร้องออกมาอย่างไม่เป็นภาษาลั่นโรงเรียน เราวิ่งแหกปากอยู่แบบนั้นออกไปเหมือนคนไม่ได้สติ หูก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนวิ่งไล่ตามหลังมาติดติดตลอด เพียงแต่ว่าเราไม่กล้าที่จะหันหลังกลับไปดูว่ามันมีอะไรวิ่งตามมา จนคุณครูที่มานอนเป็นเพื่อนด้วย ต้องตื่นขึ้นมาวิ่งมาหาเราพร้อมกับเพื่อนๆที่นอนอยู่ด้วยกันหลายคน เราในตอนนั้นถึงกับพูดไม่เป็นภาษา เราแต่พูดว่าไม่เอากลัวแล้วกลัวแล้วเชื่อแล้วว่าผีมีจริงๆครูก็เลยให้เพื่อนผู้ชายมาจับตัวของเราเอาไว้ บอกให้ตั้งสติ แล้วครูก็เอาสร้อยพระมาคล้องคอให้กับเรา นั่นแหละ เราถึงได้มีสติกลับคืนมา คุณครูก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ เราก็เลยเล่าสิ่งที่ได้เจอให้กับคุณครูฟัง เราบอกไปว่าปวดท้องหนักก็เลยตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำคนเดียว จนพอตอนที่ไฟดับแล้วมันสว่างติดขึ้นมา สิ่งที่เราได้เห็นอยู่ตรงหน้าที่มันทำให้เราสติแตกขนาดนั้นก็คือ มันมีผู้หญิงผู้ชายใส่ชุดนักเรียนตามปกติ เพียงแต่สภาพร่างกายของพวกเขาเหล่านั้น มันมีแต่เลือดอยู่เต็มตัวเต็มใบหน้า บางคนก็มีบาดแผลเวอร์วาแขนขาดห้อยลุงลิง ดูยังไงพวกเขาก็ไม่น่าจะใช่คนอย่างแน่นอน ก่อนที่มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเราที่กำลังจะยืนช็อกด้วยความตกอกตกใจว่า มึงอยากเจอพวกกูไม่ใช่เหรอพวกกูก็ออกมาให้เห็นแล้วนี่ไงดูให้เต็มเต็มตาว่าผีมันเป็นตัวยังไง แค่นั้นแหละ เราก็สติแตกวิ่งร้องแหกปากออกมาจากห้องน้ำไปตามอาคาร จนเพื่อนๆผู้ชายพากันวิ่งมาจับตัวเอาสร้อยพระมาคล้องคอถึงได้มีสติกลับคืนมานั่นแหละ ด้วยความสงสัยครูก็เลยถามขึ้นมาว่า อยู่ดีๆพวกเขาจะออกมาให้เห็นทำไม เราก็เลยพูดสารภาพกับคุณครูไปว่า เมื่อตอนที่มาอาบน้ำก่อนนอนนั้นได้ปากดีพูดท้าทายพวกเขาออกไปอย่างไม่คิด ว่าอยากเจออยากรู้ว่าผีมันเป็นยังไงช่วยออกมาหาหน่อย อยากจะรู้ว่าผีมันน่ากลัวไหม พอได้ฟังแบบนั้นคุณครูก็เลยไปเอาธูปมาให้เราจุดขอขมาพวกเขาไปว่า ถ้าพูดอะไรไม่ดีท้าทายลบหลู่ออกไปก็ขอโทษด้วยไม่ได้ตั้งใจนึกว่าผีจะไม่มีจริงแบบนี้ อย่ามาหลอกหลอนกันอีกเลย หลังจากนั้นมันก็ไม่มีอะไรอีก เราก็ได้แต่ต่อว่าให้เพื่อนๆทั้งสามไปว่า พวกมึงทิ้งกูไม่มีใครตื่นมาเป็นเพื่อนกูเลยสักคนเดียว เพื่อนๆแต่ละคนก็พากันบอกว่า พวกกูไม่ได้ยินที่มึงปลุกเลยนะสิ แถมตอนนั้นยังฝันว่าได้เล่นอยู่กับนักเรียนที่ไหนก็ไม่รู้ทั้งชายหญิง พวกเขาพากันบอกว่า อย่าไปยุ่งกับคนที่ชื่อน้ำนะมันปากดี ต้องได้เจอก่อนถึงจะเชื่อต้องสั่งสอนมันสักหน่อย ซึ่งเพื่อนทั้งสามคนบอกว่ามันฝันคล้ายๆกันแบบนี้ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แปลกมากๆไม่รู้ว่าพวกเขาตั้งใจอยากจะสั่งสอนเราหรือเปล่า ที่เป็นคนปากดีให้สงบปากสงบคำเข้าไว้ อย่าได้ไปเผลอพูดท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น หลังจากที่ได้กลับบ้านของตัวเอง เพื่อนๆมันก็พาเราไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้พวกเขาเหล่านั้นที่เราได้เห็นได้เจอ หลวงตาท่านก็เมตตาเอาด้ายสายสิญจน์มาให้เราผูกข้อมือ จะได้เป็นขวัญกำลังใจไม่ต้องหวาดกลัวจนเกินไป นี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์ที่เราเคยได้เจอมาครั้งหนึ่งในชีวิต บอกได้คำเดียวเลยว่ามันน่ากลัวจริงๆจนทำให้เราไม่กล้าที่จะมาทำกิจกรรมที่โรงเรียนในตอนกลางคืนอีกเลย เพราะกลัวว่าตัวเองนั้นจะได้เจออะไรเหมือนอย่างคืนนั้นนะสิ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด